ฟริตตาตานะครับเป็นเมนูไข่สไตล์อิตาเลียนนะครับเขาจะมีลักษณะคล้ายๆไข่เจียวแต่เป็นไข่เจียวที่เกือบจะเป็นเค้กนะครับเป็นเหมือน egg cake นะครับเมนูนี้นะครับที่เรากำลังจะทำเนี่ยสามารถทานเป็นอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นก็ได้ครับเพราะผมจะเพิ่มความพิเศษให้กับฟริตตานะครับโดยการที่เราใส่เห็ดส่วนประกอบของเห็ดลงไปด้วยนะครับแชมปิญองหรือว่าเห็ดกระดุมลักษณะนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเราจะโรยหน้าด้วยขนมปังด้วยนะครับ ขนมปังที่ผมเอามาใช้โรยหน้าในวันนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นขนมปังฮอทดอกครับเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยนะฮะซื้อขนมปังฮอทดอกมาทานฮอทดอกไปแล้วเอ๊ะยังเหลืออยู่ สองสาม ชิ้นบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่าจะเอามาแปรรูปหรือว่าทำเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับโอ้ยได้เยอะแยะไปหมดนะครับจะทำเป็น bread pudding ก็ได้หรือเมนูนี้เราจะเอามาโรยหน้าฟริตตาตาด้านบนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยผมดึงให้แยกชิ้นออกจากกันไปเลย ทาเนยครับผม อันนี้เป็นเนยส่วนแรกนะครับเราใช้ประมาณห้าสิบกรัม ทาเยอะๆชุ่มๆไปเลย สำหรับที่เหลือนะครับ ผมใส่ลงไปในกระทะเลยครับ ทาเสร็จแล้วเราก็หั่นครับ หั่นเป็นอารมณ์ประมาณเต๋านะฮะ เราจะคั่วให้ขนมปังด้านนอกเขากรอบเล็กน้อยนะครับ ในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเตรียมผักกันครับเราก็เตรียมเห็ดกระดุมนะครับ เอาละละขนมปังของเราสีสวยแล้วนะครับเราออกมาพักครับ ในกระทะใบเดิมนะครับเราใส่เนยลงไปเพิ่มครับ เราผัดให้เนยเคลือบหอมใหญ่นะครับให้ดีครับหลังจากที่เนยเคลือบหอมใหญ่แล้วนะครับใส่เห็ดลงไปเลยครับ พอเราใส่เห็ดลงไปนะฮะเห็ดเขาก็จะดูดเนยนะครับแป๊บเดียวก็แห้งละ นะครับเราผัดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวน้ำจากเห็ดจะค่อยๆออกนะครับและเห็ดก็จะหดตัวลงนะฮะ ปรุงรสนะครับเกลือพริกไทย ผมเปิดเตาอบไว้นะครับที่สองร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสครับ เราต้องผัดเห็ดให้นุ่มดีนะครับฟริตตาตาสูตรนี้ใช้ไข่ทั้งหมดแปดฟองนะครับ ไข่อย่างเดียวอาจจะกระด้างไปนิดนึงนะครับใส่ครีมลงไปครับ ตีให้แตกครับ เห็ดของเรานุ่มแล้วนะฮะ ขูดจากด้านล่างนะฮะ ขึ้นด้านบน เอาละครับพอแล้วฮะ ส่วนประกอบข้นขึ้นแล้วนะฮะ เราย้ายมาใส่ในพิมพ์ครับ ขนมปังที่เราพักไว้นะครับ ด้านบนครับชีสฮะวันนี้ผมใช้เป็นเชดด้าครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เรานำไปอบด้วย ความร้อนที่ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเราอบแค่เพียง หก นาทีเท่านั้นครับ ตอนนี้ไข่ของเราก็ เซตตัวดีแล้วครับน่ารับประทานไหมฮะเอาแล้วล่ะครับเดี๋ยวเรามาพักให้เย็นลงสักครู่หนึ่งนะครับสักประมาณสามนาทีนะฮะแล้วเราลองหั่นเป็นชิ้นๆจัดใส่จานดูกันว่าน่ารับประทานแค่ไหนครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตัดออกมาเป็นชิ้นอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเราอยากจะทานให้หนักหน่อยก็สักชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับเสิร์ฟกับสลัดก็ได้ก็สามารถเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นเบาๆเป็นมื้อมังสวิรัตินะครับจะได้งดรับประทานเนื้อสัตว์บ้างเป็นครั้งครั้งคราวไปนะครับและนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับจากเมนู basic นะครับมาเป็นเมนู basic ในอีกมุมมองใหม่ๆครับกับเมนูฟริตตาตาเห็ดและขนมปังครับ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆเองครับแค่กด subscribe ตรงนี้ครับ